ตามมาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปกินของเด็ด สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวหลบเมืองทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะครีมพาทุกคนมาหลบเมืองที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านค่ะ แต่ว่ามีหนึ่งเรื่องที่หลบไม่ได้เลยก็คือเรื่องกินค่ะ เพราะเรื่องกินคือเรื่องใหญ่ค่ะ และตอนนี้นะคะครีมก็อยู่ที่จังหวัดน่านซึ่งเป็นจังหวัดอันดับต้นๆของภาคเหนือนะคะครีมก็อยากจะหาอะไรกินที่เข้ากับธรรมชาติ แล้วก็ภูเขาแบบนี้เฮ้ยหิวค่ะทุกคนไปหาอะไรกินดีกว่า นี่ค่ะทุกคนแล้วก็อาหารที่คิมจะพาทุกคนมาทานนะคะ นั่นก็คือหมูกระทะค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะ แล้วก็มีภูเขาอากาศเย็นๆแบบนี้ค่ะ กินหมูกระทะเนี่ยฟินสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะย่างเลยนะคะ เวลาใครท้อยังให้กินหมูกระทะค่ะเพราะจะได้ยินเสียงสู้ๆ
บรรยากาศดีๆ วิวธรรมชาติสวยๆ อบอวลด้วยลมเย็นๆแบบนี้ ได้หมูย่างจากเตาร้อนๆ ขอบอกเลยค่ะว่าฟินสุดๆไปเลย
โอ้ทุกคนอิ่มมากเลยค่ะมากินหมูกระทะในบรรยากาศภูเขาแบบนี้แล้วก็อากาศเย็นๆฟินสุดๆเลยค่ะแต่ว่าคิมมาบ่อเกลือทั้งทีนะเราจะต้องไปซื้อของฝากขึ้นชื่อของที่นี่นั่นก็คือเกลือนั่นเองค่ะตามคิมมาเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะทุกคน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านบ่อหลวงนะคะ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่านะคะ ว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง
และตอนนี้นะคะครีมก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเราในวันนี้ค่ะนั่นก็คือพี่สาโรจน์อุปจักรนะคะซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะหมู่บ้านบ่อหลวงนะคะแล้วก็ยังเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านบ่อหลวงด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อยากจะทราบประวัติความเป็นมาของที่นี่ค่ะว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
เดิมทีเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยจะเป็นป่าดงดิบว่ากันว่ามีนายพรานคนหนึ่งตามรอยสัตว์มาแล้วก็เห็นว่าสัตว์น่ะมากินน้ำที่นี่นายพรานคนนี้ก็เลยเอ๊ะทำไมสัตว์มันกินน้ำที่นี่กันบ่อย
อืม ค่ะ
ก็เลยแอบตักน้ำตรงเนี้ยกลับบ้านไปแล้วก็ไปเล่าให้ฟังว่าเอ้ยข้าไปเจอ
เออ <chuckles>
ป่าตรงนี้มีน้ำวิเศษมากเป็นบ่อน้ำความเนี้ยไปล่วงรู้ถึงผู้ครองนครน่านสมัยนั้นผู้ครองนครก็เลยส่งคนขึ้นมาดูแล้วพิสูจน์ดูว่าสามารถจะไปทำอาหารประกอบอาหารอะไรได้นะครับก็เลยเอาคนมาตั้งรกรากที่เนี่ยมาผลิตเกลือที่เนี่ยเพื่อที่จะเป็นเครื่องบรรณาการเป็นสิ่งที่แปลกใหม่
ค่ะ อา ต้องบอกว่าประวัติยาวนานมาก
โอ้โฮตั้งสมัยผมเป็นหนุ่มแล้ว
โอ้ แล้วเมื่อกี้ค่ะคิมแอบเห็นค่ะว่าสินเธาว์ภูเขาค่ะอย่างนี้เกลือสินเธาว์ภูเขานี่ทำยังไงบ้างคะ
เกลือสินเธาว์ของเราที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนที่อื่น การเอาก้อนเกลือมาแช่น้ำ
อืม
แล้วก็จะเป็นน้ำเกลือขึ้นมาแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นน้ำเกลือที่เป็นน้ำเกลือมาเลย
ค่ะ
สันนิษฐานว่าสมัยก่อนเนี่ยน่าจะเป็นทะเลมาก่อนประมาณ 40-50 ล้านปีที่ผ่านมา แล้วผุดเป็นตามตาน้ำเกลือกันที่นี่
แล้วเกลือสินเธาว์ภูเขาค่ะมีประโยชน์ยังไงบ้างคะปกติ
สามารถไปทำเป็นยา
เป็นยาได้ด้วย
ได้เพราะว่าของเราเป็นเกลือที่บริสุทธิ์ มันจะแปลกจากที่อื่นก็คือมันผุดขึ้นบนภูเขา หลังจากนั้นก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ ได้รับการส่งเสริมมาจากกรมการค้าภายใน เราก็ทำเป็นเกลือสปา
อ๋อเกลือสปาขัดผิวอย่างเงี้ยเหรอคะ
เกลือใช่ ใช่ขัดผิว แล้วก็จะเป็นเกลือแช่เท้ากำจัดกลิ่นอับชื้นอะไร เป็นยาสีฟันเกลือ คนที่มีอาการปวดฟันนี่ก็จะบรรเทาอาการอักเสบไปได้ ใช้ในการรักษาแผลสด
ค่ะ
ใช้ในการรักษาดวงตาของสัตว์ เอาน้ำเกลือสดๆไปพ่น แล้วที่สำคัญที่สุดคือเกสรเกลือ
อืม
ซึ่งเป็นเกลือที่มีความบริสุทธิ์ผ่านกระบวนการความร้อนน้อยที่สุด มีสรรพคุณมาก เราไปใช้ผสมน้ำอุ่น แล้วก็ประคบ รอบๆดวงตา คนที่มีรอยช้ำรอบดวงตาก็จะหาย
ต้องบอกว่านอกจากมีสรรพคุณดีๆแล้วนะคะยังสามารถนำไปทำได้หลายอย่างด้วย
ใช่ครับผม
แล้วเมื่อกี้ได้ข่าวค่ะพี่สาโรจน์พูดมาว่ากรมการค้าภายในเข้ามามีส่วนช่วยด้วยเข้ามามีส่วนช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
ใช่ ก็เกี่ยวกับเรื่องการอัปเดตผลิตภัณฑ์ของเกลือ แล้วก็อัปเดตสินค้า
อืม
เป็นการใช้นวัตกรรมใหม่ๆ รูปแบบแพ็กเกจ
อา
แล้วก็การประชาสัมพันธ์สื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ รู้สึกว่าเกลือของเราเป็นที่รู้จัก
ค่ะ
นอกจากที่ว่าจุดเล็กๆ ก็ขยายวงกว้างขึ้นนะครับ คือว่าเป็นโอกาสดีของคนบ่อเกลือ ก็ขอขอบคุณนะครับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ที่มีส่วนสนับสนุนในการผลักดันเพิ่มผลิตภัณฑ์คุณภาพของเกลือแพ็กเกจต่างๆ ขอบคุณจากใจครับผม ขอบคุณครับ
นี่นะคะก็คือเกลือที่ตักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นิ่มมากเดี๋ยวคิมจะชิม
อืมจะบอกว่าเกลือที่นี่นะคะมันไม่ได้รสชาติแบบเค็มปะแล่มอะทุกคนมันสามารถแบบว่า อย่างเงี้ย มันไม่ได้เค็มมากอะแล้วก็ถ้ามีมะม่วงน่าจะดีส้มโอก็ได้ <chuckles>
เกลือตรงนี้ครับจะเป็นเกลือที่บริสุทธิ์นะครับ ก็จะเป็นหัวเชื้อนะครับในการทำเกลือของฝากเกลือสปงสปานะครับ แล้วก็ไปประกอบอาหารได้ เป็นยงเป็นยาก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เกลือตัวนี้ไม่มีไอโอดีน
ค่ะ
นะครับสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นไทรอยด์หรือว่าโรคที่ใช้กับสารไอโอดีนไม่ได้นะครับ จะใช้กินเกลือตัวนี้ได้
และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านบ่อหลวงนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายค่ะ ซึ่งกรมการค้าภายในเนี่ยได้เข้ามาช่วยส่งเสริมและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น และจัดทำแผ่นพับเพื่อเผยแพร่เรื่องราวน่าสนใจของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านบ่อหลวง อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านตลาดออนไลน์และออฟไลน์ พัฒนาเพจ Facebook บ้านซ้อ ผลิตภัณฑ์เกลือบ้านเกลือจังหวัดน่านค่ะ และแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ จัดทำป้ายหมู่บ้านทำมาค้าขาย และจุดเช็คอินเก๋ๆไว้ถ่ายรูป รวมไปถึงป้ายบอกทางนะคะ เพื่อการเข้าถึงของกลุ่มลูกค้าใหม่ๆอีกด้วย เป็นสิ่งที่ดีน่าสนับสนุนมากๆเลยค่ะ
น่านก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดของทางภาคเหนือนะคะที่มี Hidden Insight ที่น่าสนใจค่ะ ให้ทุกคนเนี่ยได้มาค้นหาอีกเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินพื้นเมืองอร่อยๆค่ะ ที่ได้พวกแรงบันดาลใจแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยมาจากวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังได้ท่องเที่ยวที่สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาค่ะศึกษาวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ได้อีกด้วยนะคะ ยังไงคะถ้าใครแวะมาที่น่านนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่เลยค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ
บ้านบ่อหลวง
ทุกคนจะได้เกลือกลับบ้านไปด้วยค่ะ ยังไงวันนี้เนี่ยคิมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สร้างสรรค์โดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์